รู้หรือไม่ มะเร็งรังไข่ถือเป็น1ใน3โรคมะเร็งทางระบบสืบพันธุ์เพศหญิงที่พบบ่อยมากที่สุด รองลงมาจากมะเร็งเต้านม และมะเร็งปากมดลูก ซึ่งอุบัติการณ์การเกิดโรคของมะเร็งรังไข่เนี่ยเราพบว่าจากสถิติในไทยมีผู้ป่วยมะเร็งรังไข่รายใหม่มากถึง 2,700 คนต่อปี และมีโอกาสที่จะเสียชีวิตจากเรื่องมะเร็งรังไข่มากถึง 1,430 คนต่อปี ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลย ความอันตรายของมะเร็งรังไข่ก็คือกว่าที่จะมีอาการบางทีตัวโรคมันเป็นเยอะแล้วหรือเข้าสู่ระยะลุกลามแล้ว ดังนั้นการรู้เท่าทัน การคอยสังเกตอาการของตัวเองหมั่นตรวจภายในและคอยมาเช็คอัลตราซาวด์อย่างสม่ำเสมอ จึงถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ สำหรับอาการของโรคมะเร็งรังไข่ในระยะต้นๆบางทีอาจจะไม่มีอาการเลย หรืออาจจะมีอาการน้อยมากๆ อย่างเช่น เราอาจจะรู้สึกท้องอืดแน่นท้องง่ายมากขึ้น อาจจะมีความปวดท้อง ท้องโตขึ้น มีน้ำในช่องท้อง ในบางรายอาจจะมีเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอด หรือคลำได้ก้อนใหญ่ๆขึ้นมา ในกรณีที่ตัวโรคเป็นเยอะขึ้น หรือก้อนมีขนาดใหญ่ อาจมีการกดเบียดอวัยวะข้างเคียง อย่างเช่น ตัวท่อไต กระเพาะปัสสาวะ ลำไส้ตรง หรือบริเวณอื่นๆในช่องท้องซึ่งอาจจะทำให้มีอาการของระบบทางเดินปัสสาวะและระบบทางเดินอุจจาระตามมา อย่างเช่น รู้สึกว่าปัสสาวะบ่อยมากขึ้น กลั้นปัสสาวะไม่ค่อยได้ มีปัญหาเรื่องท้องผูกถ่ายลำบาก บางรายอาจจะมีปัญหาเรื่องของขาบวม รู้สึกอ่อนเพลีย ทานได้น้อย เบื่ออาหาร น้ำหนักลด อาการเหล่านี้ถือเป็นหนึ่งในอาการที่เราต้องให้ความสนใจและมาตรวจเช็คเพิ่มเติมค่ะ สาเหตุของมะเร็งรังไข่ณปัจจุบันยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดจากอะไร เพียงแต่ว่าการที่เซลล์บริเวณรังไข่มันมีการเจริญเติบโตแบ่งตัวที่มากขึ้นอาจจะทำให้เซลล์มันกลายพันธุ์กลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ ซึ่งปัจจัยที่เพิ่มความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งรังไข่มีหลายอย่าง หมอยกตัวอย่างเช่น อายุ การที่เราอายุเพิ่มมากขึ้นเข้าสู่วัยทอง หรือว่าอายุเกิน 50 กว่าขึ้นไป ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งรังไข่ได้ ในบางรายที่ประจำเดือนมาเร็วหรือว่าประจำเดือนหมดช้าเกิน ในรายที่ไม่มีบุตรนะคะ รวมถึงมีภาวะอ้วน ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งรังไข่ได้สำหรับโรคทางพันธุกรรม จะสังเกตเห็นว่าถ้าในบางคนที่มีคนในครอบครัวหรือญาติสายตรง มีปัญหาเรื่องของมะเร็งรังไข่ มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก มะเร็งเต้านม หรือมะเร็งของระบบทางเดินอาหาร อย่างเช่นมะเร็งลำไส้ อาจจะเพิ่มความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งรังไข่ได้ เนื่องจากว่ามันก็จะมีโรคทางกรรมพันธุ์หรือความผิดปกติของยีนบางตัว หมอยกตัวอย่างอย่างเช่นยีน BRCA1 ยีน BRCA2 หรือกลุ่มอาการลิ้นซินโดรม ซึ่งกลุ่มพวกนี้เนี่ยก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งรังไข่ได้ ในส่วนของการใช้ยาฮอร์โมน เราพบว่าการใช้ยาฮอร์โมนบางอย่างอย่างเช่น กลุ่มยาคุมกำเนิด กลุ่มนี้เนี่ยอาจจะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งรังไข่ได้ แต่ยาฮอร์โมนบางชนิดกลับเพิ่มความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งรังไข่ ดังนั้นในเรื่องของการใช้ยาฮอร์โมนควรพิจารณาปรึกษาแพทย์ก่อน ส่วนอื่นๆ อย่างเช่น การเคยตรวจพบเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งรังไข่บางชนิดบางแบบได้ สำหรับแนวทางการวินิจฉัยมะเร็งรังไข่ เริ่มแรกคุณหมอก็จะมีการซักประวัติและก็มีการตรวจร่างกายอย่างละเอียด จะมีการตรวจภายในและก็ประเมินอัลตราซาวด์ดูอุ้งเชิงกราน ซึ่งอาจจะเป็นการอัลตราซาวด์ผ่านทางหน้าท้อง หรืออัลตราซาวด์ทางช่องคลอดก็ได้ ในกรณีที่เราตรวจพบก้อนหรือเจอรอยโรคที่น่าสงสัย ในบางรายอาจจะต้องทำ CT scan หรือทำ MRI เพิ่มเติม เพื่อดูว่าในช่องท้องของเราเนี่ยตัวโรคมันเริ่มมีการกระจายไปแล้วหรือยังสำหรับการตรวจเลือดอย่างเช่น การตรวจหาเรื่องของสารก่อมะเร็งรังไข่ก็อาจจะมีประโยชน์ช่วยเพิ่มเรื่องของการวินิจฉัยมะเร็งรังไข่ได้ แต่การวินิจฉัยที่แม่นยำที่สุดก็คือการได้ชิ้นเนื้อตรงบริเวณรังไข่มาส่งตรวจทางพยาธิวิทยา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็มักจะได้ชิ้นเนื้อมาจากการผ่าตัด สำหรับการรักษามะเร็งรังไข่การรักษาหลักคือการผ่าตัด ซึ่งโดยปกติแล้วก็จะมีการผ่าตัดมดลูกรังไข่ปีกมดลูกทั้งสองข้างต่อมน้ำเหลืองอาจจะมีการเก็บไขมันในช่องท้อง เก็บน้ำในท้องไปตรวจ หลักการก็คือพยายามเอาตัวโรคออกให้หมด แต่ในบางรายอย่างเช่น อายุน้อยๆ ตัวโรคยังเป็นแค่ระยะที่ 1 และยังมีความต้องการที่มีบุตรมากๆบางรายเราอาจจะเก็บมดลูกแล้วก็เก็บรังไข่ข้างที่ปกติอีกหนึ่งข้างเอาไว้ อันนี้ก็อาจจะพิจารณาเป็นรายๆไปสำหรับการใช้ยาเคมีบำบัดส่วนใหญ่ก็มักจะใช้ยาเคมีบำบัดหลังผ่าตัด เราอาจจะใช้ในคนที่เป็นระยะที่ 1 แต่เป็นเซลล์ความผิดปกติที่เป็นแบบรุนแรง หรือใช้ในระยะที่ 2 3 4 รวมถึงมีข้อบ่งชี้ในการใช้ยาเคมีบำบัดในผู้ป่วยที่เคยรักษาไปแล้วหายไปแล้วแล้วกลับมาเป็นซ้ำอื่นๆก็จะมีเรื่องของยามุ่งเป้า ยามุ่งเป้าเนี่ยก็จะออกฤทธิ์เฉพาะเจาะจงกับตัวเซลล์มะเร็ง บางรายก็อาจจะให้ร่วมควบคู่ไปกับการใช้ยาเคมีบำบัดได้ ส่วนเรื่องของการฉายแสงหรือว่าการใช้รังสีรักษา มีข้อบ่งชี้ในการรักษาเรื่องมะเร็งรังไข่ได้บ้าง แต่ค่อนข้างน้อยนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าจะมีใช้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนการฉายแสงเป็นเฉพาะที่ไป การป้องกันมะเร็งรังไข่ ณ ปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีวิธีการที่เราใช้คำว่าสามารถป้องกันเรื่องของมะเร็งรังไข่ได้ 100% ยังไม่ได้มียาที่จำเพาะเจาะจง ยังไม่ได้มีวัคซีนที่จำเพาะเจาะจงอะไร แต่เราพบว่าการใช้ยาบางอย่างอาจจะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งรังไข่ได้ หมอยกตัวอย่างเช่น กลุ่มยาคุมกำเนิด เราพบว่าการใช้ยาคุมกำเนิดต่อเนื่องกันเกิน 5 ปี ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งรังไข่ได้ถึง 50% เลยนะคะสำหรับการลดความเสี่ยงด้านอื่นๆ อย่างเช่น ในรายที่มีประวัติครอบครัวสงสัยเรื่องของความผิดปกติทางพันธุกรรม อาจจะมีการตรวจยีนเพิ่มเติมเพื่อ confirm ว่าเรามีความผิดปกติทางพันธุกรรมจริงๆไหม ในกรณีที่ตรวจพบความผิดปกติ อาจจะมีข้อบ่งชี้ในการมารับการผ่าตัดตัวรังไข่แล้วก็ปีกมดลูกทั้งสองข้างออกก่อนที่มันจะกลายเป็นมะเร็ง ก็ถือว่าเป็นการป้องกันการเกิดมะเร็งรังไข่ค่ะ จะเห็นได้ว่าโรคมะเร็งรังไข่เนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งโรคร้ายที่เราต้องคอยเฝ้าระวังนะคะ ดังนั้นการที่เราเนี่ยสนใจใส่ใจอาการผิดปกติของตัวเอง การที่เราคอยหมั่นตรวจเช็คตรวจสุขภาพ อาจจะมีการตรวจภายในการประเมินอัลตราซาวด์ประจำปี ก็จะเป็นการช่วยป้องกันเรื่องของโอกาสเกิดเรื่องของมะเร็งรังไข่ได้ค่ะ